ทุกคนคะวันนี้นะคะ เราตื่นกันมาเช้ามาก เราตื่นกันออกมาตั้งแต่7โมงนะคะ ด้วยความคึกคักของฮ่องกงในยามเช้านะคะ แล้วคนที่นี่ค่อนข้างจะ active นะคะ เราจะไปกันนะคะ โอเค ถึงเส้นชัยแล้วค่ะเย่
บอกก่อน เนื่องจากเป็นการเที่ยวแบบไม่ค่อยวางแผนของเรา ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ เราก็พูดไปเรื่อยแหละ
ไปไหน
ไปวัดมันหมู วันนี้วันที่3แล้วนะคะ จะออกสำรวจเมืองแล้วก็ไปวัดมันหมูก่อน แล้วก็ค่อยไปกินร้านที่อยากกินนะคะ
กินไหม
เราจะเริ่มกันเลยนะคะ เอาไหม เติมที่42 บาทเอาไหม
ได้
แต่ต้องทำเวลา
ก็ถึง
ก็จับเวลาวอล์กอะยังไม่ถึงไหนเลย ปิดก่อนไหม
อืม
มีเบรก
หอมน้อยหอมแรง
มีลองแบ็คค่ะ
ไหน
นี่ลองแบ็ค
อืม
เอาอะไร
Okay, let's go.
แม่ เราถึงหรือยังคะ
ถึงแล้วค่ะ
แค่นี้ ไม่พูดอะไรกับพ่อสักหน่อยเหรอ
เดี๋ยวเรากลับบ้านกันค่ะ
ยังไม่ได้เข้าไปในวัดค่ะ แต่เขาบอกให้ใช้เสียงแบบ
เบาๆพ่อนั่นแหละ
ชู่ๆเบาๆนะ นกสงสัย พูดภาษาไทยหรือภาษาจีนล่ะ
วัดม่านโหมแห่งนี้ตั้งอยู่กลางย่านซุนวานของฮ่องกงเป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างมาตั้งแต่ปี 1847 ในยุคราชวงศ์ชิง โดยคนจีนที่อพยพมาอาศัยในฮ่องกงเพื่อเป็นที่พึ่งพาทางจิตใจในยุคอาณานิคม ชื่อวัดมาจากเทพสององค์ เทพมารเทพแห่งปัญญาการเรียนการสอบ และเทพโหมหรือขุนพลกวนอู เทพนักรบผู้เปี่ยมด้วยความยุติธรรม ภายในวัดจะมีธูปขดแขวนเรียงกันแน่น เปลวไฟและกลิ่นควันอบอวลเต็มอากาศ ถือเป็นสัญลักษณ์ของการส่งคำอธิษฐานจากมนุษย์ขึ้นสู่ฟ้า โคมไฟแดง เป็นแสงนำทางชีวิตสื่อถึงโชคดีอายุยืนการปกป้องจากสิ่งที่ไม่ดี ถือเป็นการเปิดดวงหรือต่ออายุ ไฟจากโคมแดงจะส่องทาง ให้แคล้วคลาดจากภัยพิบัติ นิยมขอพรเรื่องสุขภาพยืนยาวความราบรื่นในชีวิตแก้ปีชงหรือเสริมดวงชะตาให้สว่าง ธูปขดขนาดใหญ่ ใช้บูชาเทพเจ้าให้กลิ่นธูปส่งสารถึงสวรรค์กลิ่นจะพัดพาคำอธิษฐานไปยังเทพเจ้า ธูปขดจะเผาได้นานหลายชั่วโมงหรือหลายวันเท่ากับคำขอพรยืนยาว นิยมขอพรเรื่องความปรารถนาใดๆที่อยากให้ต่อเนื่องยั่งยืนอย่างเช่น ความรักที่มั่นคง การค้าขายรุ่งเรือง สุขภาพยาวนาน ถัดจากศาลหลักของวัด เราก็จะเจอกับอาคารหลังนี้ชื่อว่าเลียซงกง สร้างในระหว่างปีคศ 1847 ถึง 1862 พร้อมกับอาคารของวัดมันโม ที่นี่เป็นที่ประดิษฐานของเทพเจ้าจีนหลากหลายองค์ เช่น เจ้าแม่กวนอิม เทพโชคลาภ เทพแห่งสุขภาพ และเทพผู้ปกป้องดวงชะตา ผู้คนมักมาขอพรเสริมดวงสะเดาะเคราะห์ให้ชีวิตราบรื่น แก้ชะตาสุขภาพและความมั่งคั่ง บรรยากาศในศาลจะสงบ อบอวลด้วยกลิ่นธูปและแสงเทียน ที่นี่จึงเปรียบเสมือนศูนย์รวมจิตใจของผู้ศรัทธาในฮ่องกงค่ะ
ไปเดินเล่นกันต่อ เราเดินเล่นกันที่ถนนฮอลลีวูดค่ะตอนขากลับ
เช้ามาวิ่งฮ่องกงกันค่ะทุกคน ด้วยความที่แบบเรา energy เยอะ แล้วก็วันนี้เราตื่นเร็วมาก คนฮ่องกงก็ค่อนข้างจะ active วิ่งไปวิ่งมาอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราจะยอมไม่ได้ค่ะ เราจะวิ่งเหมือนกัน แต่วิ่งแค่นี้ไปหนูนะ
อืม
โอเค ถึงเส้นชัยแล้วค่ะเย่ไปกินข้าวได้
อืม นี่ยา
พ่อทำมาม่าไหมล่ะ
ก็คือไม่ต้องห่วงนะคะ
พ่อทำมาม่าไหม
ทุเรียน
นี่นะคะเราก็ปล่อยให้เยเมนะคะเขาเดินซูเปอร์ของเขาไปนะคะสิ่งที่เหมาะกับเขาที่สุดนะคะคือการแบบเดินอยู่ในซูเปอร์พวกนี้นะคะแล้วก็ดูว่าอันไหนที่น่าซื้อนะคะส่วนมากก็จะเป็นอันที่มันราคาถูกที่คุ้มค่านะคะเยเมเขาก็จะเลือกช็อปอันนั้นค่ะอ่ะนี่เลยค่ะเนื้อกับพวกเบียร์ค่ะ
พ่ออยากดูอะไรเปล่า
อยู่ดีๆก็เข้า
ก็วันนั้นเราไม่ได้เข้าถูกปะ
คนละร้านทำไมเลยมาแล้วค่ะ แต่ร้านนี้ดูเยอะดีกว่า
ตอนนี้น่าจะมีแปรงสีฟันนะ คราวที่แล้วที่แม่บอกมาว่าจะเข้า
ร้านนี้มันญี่ปุ่นญี่ปุ่นแม่
แต่มันต้องมีแปรงสีฟันที่ถูก
แต่ว่ามีนี่นะ ร้านนาฟูดแคท
ฮะ
กินไหม พี่หอย ทำอะไรอยู่
เตรียมกินข้าวค่ะ
อันนี้เป็นข้าวมืออะไรคะ
มื้อเช้าค่ะ
มื้อเช้าค่ะ
ค่ะ กินเป็ดกินไก่
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
น่ารักจังอ่ะ
มินิโซที่ไอสแควร์สติชเยอะมาก
ฮะ
แต่ตอนนี้ไม่รู้ยังมีอยู่ไหมนะ
กลับบ้านกับเราไหม กลับบ้านเราไหมกลับบ้านกับเราไหม
ดูคอลเลกชันสติชนะคะที่ฮ่องกงคือตอนนี้กำลังแบบบูมมากๆเลยแล้วเราก็เสียดายมากๆที่ไม่ได้หิ้วน้องมานะคะมันน่ารักมากไอตัวสีชมพูที่แบบเป็นโซนนู้นนะคะคาใจพี่พลอยมากๆอยากเอากลับบ้านอันนี้ก็เช่นกันดูสิ
ไม่รู้เหมือนกันอะ
น่ารักสุดๆเลยค่ะ
น้อง105 105แม่สติหิ้วกระเป๋าด้วยเว้ย ไปเที่ยว น่ารักจัง
นี่มีน้องหมีเนยด้วยนะคะ
ทำอะไรอยู่คะ
น้องกลับบ้านได้ไหม
น้องไหน
นี่กลับบ้านกับพลอยได้ไหม
นี่เหรอ
ดูดิได้กระพริบตาให้ด้วย
เอาวิ่งวิ่งวิ่ง ไหน ไปดูกันว่าเท่าไหร่ ไม่ค่ะ ต้องออกไป มันรีอีกเหรอ
เออมานี่ตรงด้วยกันนั่นแหละ
ตึงตึง อ่ะ นี่คือพี่พลอยที่โดนแซงคิว
อะยัง แล้วเราต้องจ่ายอันนี้หรือจ่ายอะไรอ่ะ
ไม่รู้ถามเขาดิ ออโต้ฟุตเหรอ ถามเขาได้ไหม
ถึงเขาเห็นแกถ่ายอยู่ กินไหม โอ้โหยังว่ามึงจะให้ตังกูหรือยัง วุ่นวายจริง
ไปไป
ติมคนจีนหน้าบูดน่ารำคาญ
ให้เอาอันน่ารักน่ารัก
ไอติมอะไรก็ไม่รู้
Softcream ได้กินเดียว ติ๊งติ๊งติ๊ง
ไม่มีที่โดนใจ เดินเล่นกัน
นี่คือวันสุดท้าย ที่ฮ่องกงอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
โปรเจมซาจุย
อะ
วันสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด เพราะว่าปีหน้าเราจะสำเร็จสมหวังในพรที่เราขอแล้วเราก็จะมาไหว้อีกอ้าวปีนี้เราก็จะสำเร็จด้วย
ปีนี้สำเร็จสิ เออ
ค่ะ เดี๋ยวไหว้กัน
อากาศร้อนไหมคะ
ฮะ
อากาศร้อนไหมคะ
ไม่ร้อนเลยเย็นมากเย็นแบบหนาวมากเลยอะค่ะ ประมาณ-2 องศาได้
เสื้อกันหนาวก็ต้องเข้าแล้วแหละ
อือหือ
ทำไมเหงื่อแตกคะ
ไม่มี
อุ้ย I'm sorry I'm sorry จะไปไหนอยู่คะตอนเนี้ยหนูจะไปไหนคะ
เดินอย่างไร้จุดหมาย
เพราะว่าอะไรคะ รอเวลาขึ้นเครื่อง รอเวลาไปสนามบิน น้อยพลอย ตากแดด หนูพลอยที่ตากแดด ยมเต็มทีแล้วครับ พลอย across the road เลย right right yep right right ตรงนี้ไม่มีสัญญาณ มีคนหนีตายค่ะ คนหนีตายค่ะ ทำไม หนูเป็นไรครับ เป็นไรครับ โอ้โห เขาเป็นไร เฮ้ยหันหน้ามาดิ โอ้
ถ้ามือเท่าไหร่น่ารัก
จริง
AirPods มันก็แพงกว่าแล้วเนี่ย
จริง
AirPods เราต้องเกือบ400ไม่ใช่เหรอ
แม่ขอทางหน่อยได้ไหม สนุปปี้มันน่ารักนะ ต่ออะไร
ต่อหน้าเคาน์เตอร์ถ้าเกิดว่ามีเวลา
แม่ถ้าแม่6 ขวบพ่อจะให้แม่ใส่แว่นเนี่ย หูตัวเองอยู่
แล้วบอกอะไร
แฟนโกตอนเศร้า
อุ้ยสวยอ่ะ แต่หนูบอกเลยนะว่าถ้าฉีดปากทั้งบนทั้งล่างจะเป็นอย่างนี้นะ
ใช่กำลังจะชี้ให้แม่ดูว่า แม่อยากได้เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
นี่คือพลอยนี่คือพลอยนี่คือพลอย โอ้โหผมเท่เลยนะครับแล้วผมมีนาฬิกานะครับ เออเนี่ยมอเอาเปล่า
เห็นตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วไม่เอา ก็สวย
ปิดท้ายนะคะแล้วก็จะมาช้อปปิ้งกันที่ Disney ในสนามบินนะคะ แล้วก็พวกของซาริโอเนี่ยปิดไปแล้วนะคะ ก็เลยแบบได้แค่ซื้อของใน
ไอแนวนี้ก็น่ารัก
Disney ซึ่งแค่นี้ก็ปวดหัวมากๆแล้วนะคะสำหรับพี่พลอยเพราะว่ามันเยอะแยะไปหมดเลยอยากจะได้นั่นอยากจะได้นี่ไปหมดเลยเกือบตกเครื่องบินเนี่ยแต่ว่าเราก็ผ่านไปได้นะคะ ทุกคนใครมาฮ่องกงก็อย่าลืมนะคะ ทั้งมูทั้งช้อปปิ้งนะคะ ตามรอยพี่พลอยได้เลย บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า